ทุกคนหิมะตกแล้ว มิเลีย หิมะตกค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาหกโมงนะคะ ดูค่ะทุกคน โอ้โห สวยมากเลย มิเลีย อีโค
Yeah.
ตกแล้วค่ะ หิมะทุกคน หิมะตกแรงนะคะทุกคน ดูรถขาวหมดแล้วมิเลีย
No, no.